เออ แต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่ซีเรียสเนาะทำไปเรื่อยๆ แดงก็แดง เดี๋ยวมันก็เขียวได้เนาะ เลย ต้นไม้เยอะเลย บอนก็ปลูก บอนก็ปลูก สวัสดีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไลฟ์นี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ อ้าว คุณไรเนี่ย ยังไม่ผ่าน ยังไม่ได้ถึงสองพัน โอเค เช้าเช้านี้ก็ไลฟ์แค่นี้ เดี๋ยวไป ใครโชคดีก็ ดีใจด้วยนะคะ ใครโชคดีก็ดีใจด้วยค่ะ มันก็เลยไม่ค่อยอยากกล้ากด เพราะมันขึ้นมาโชว์ว่า อะไรพาเข้ามาร่วมวิดีโอด้วย มามามาขึ้นอยู่หน้าหน้าของหน้าเฟซเรานะ เรากดให้ทุกคนเลยอะ กดซะบางทีซีซั่นหมดอายุไปไหลจะลงมาแล้ว เย็นๆค่ะ ฝนน่าจะทิ้งช่วงแล้วเนาะ สวัสดีนะคะ ใครเข้า สวัสดีค่ะ เช้านี้อากาศ ปลอดโปร่งดีนะคะ เหมือนจะ อากาศเริ่มจะ สวัสดี ชมสวนนะคะ ชมสวนค่ะ สวน มีแต่ต้นไม้ เราชอบปลูกต้นไม้มาก พูดคุยไป เรื่อยๆ เอาเวลา มันติดแดงไปหนึ่งช่องหน่อย โอ้ยังไม่ผ่านก็ติดแดงซะแล้ว คุณประคอง เออทำไปเรื่อยๆเนาะไม่ต้องไปอะไรมากมาย จะได้ไม่เครียดไม่ซีเรียส <laughs> เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นทำไป ทำไปเรื่อยๆไม่ได้ซีเรียสเนาะ สวัสดีนะคะหนึ่งดวงตาจ้า คือ สวัสดีค่ะ คุยไปจิบกาแฟไปนะคะ สวัสดีค่ะใครเข้ามาก็ กดไลค์กดถูกใจได้นะคะ เนี่ย เพื่อนบางคนเขาก็ไม่สะดวก เขาก็ บางทีกดเข้าไปเขาก็บอกว่า เขา เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มาไลฟ์ ติดแดงไปหนึ่ง สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทำไมนี่ไม่ ไม่นี่มันก็จะแดง ตามมาอีก ตอนนี้ดอยแดงไปหนึ่งช่องไม่ถึงผ่านก็ยังไม่ผ่านแดงก็มา โอ้ย ช่องเขียวๆก็เริ่มลงลงลงมาเหลือสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จะลงมาแล้ว เย็นๆค่ะ ฝนน่าจะทิ้งช่วงแล้วเนาะ สวัสดีนะคะใครเข้าค่ะ พูดคุยกันได้นะคะ มีอะไรก็พูดคุยกันได้นะคะ ของเรามาเช้าๆนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ใครโชคดีก็ ดีใจด้วยนะคะใครโชคดีก็ดีใจด้วยค่ะ ค่ะ ของเรา กินมาม่าจ้า กินมาม่านะ แดงเราไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่ มีช่องติดแดงหนึ่งช่อง ตรงไอ้แดชบอร์ด ก็เลยมาไลฟ์เอาเวลามีได้ไอ้นี่ ได้เวลากันได้ได้มีคนรับชมเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย มาไลฟ์เก็บคะแนน เพราะว่าโดนมันติดแดงไปหนึ่งช่อง ก็ ทำไปเรื่อยๆไม่ได้ซีเรียสเนาะ สวัสดีนะคะหนึ่งดวงตาจ้า คือไปไลค์ไปไปกดไลค์เพื่อนที่เพื่อนเขาไลค์อยู่ทุกคนทุกคนเลย <laughs> กดทุกคนเนี่ย ที่มันขึ้นข้างบนเป็นกลมๆนะเราของเรากินมาม่า <laughs> กลางเดือนด้วย <laughs> กลางเดือนด้วยเนาะ อย่าหยอกหยอกเล่นเล่นกันแชร์มั่งกดอะไรมั่งเรื่อยๆเปื่อยๆไปเรื่อยเนี่ย ดีไปอยู่เปล่าๆอืม ไหนเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว โชคเราอาจจะมีมั่ง <laughs> เออ อะไรเงี้ยไม่สะดวกอะไรเงี้ยเนาะเราก็ไม่ค่อยกล้ากด กดไปแล้วเดี๋ยวเขาไม่สะดวกร่วมพูดคุยอ่ะ มันก็เลยไม่ค่อยอยากกล้ากดเพราะมันขึ้นมาโชว์ว่า อะไรพาเข้ามาร่วมวิดีโอด้วยไปไลค์ไปไปกดไลค์เพื่อนที่เพื่อนเขาไลค์อยู่ทุกคนทุกคนเลย <laughs> กดทุกคนเนี่ย ที่มันขึ้นข้างบนเป็นกลมๆนะเรามีได้ไอ้นี่ ได้เวลากันได้ได้มีคนรับชมเนาะ ก็ปิดกั้นแล้วมันมียังมีไอ้พวกคลิปคลิปมาให้ดูเนี่ย แล้วกดถูกใจได้เนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่หรอก เพราะว่าถ้าเกิดปิดกั้นจริงๆทุกคนค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ค่ะ พูดคุยกันได้นะคะ มีอะไรก็พูดคุยกันได้นะคะ ของเรามาเนี้ย เพื่อนบางคนเขาก็ไม่สะดวก เขาก็ บางทีกดเข้าไปเขาก็บอกว่า เขาแชร์มั่ง กดอะไรมั่ง เรื่อยๆเปื่อยๆไปเรื่อยเนี่ย ดีไปอยู่เปล่าๆ อืม คุยได้นะคะ โอเค สวัสดีนะคะ อ๋อ โอเค บ๊ายบาย <laughs> แล้วเจอกันใหม่นะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ของเรา กินมาม่าจ้า กินมาม่านะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรเงี้ย ไม่สะดวกอะไรเงี้ยเนาะ เราก็ไม่ค่อยกล้ากด กดไปแล้วเดี๋ยวเขาไม่สะดวกร่วมพูดคุยอ่ะ เช้าเช้านะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เกิดมันเด้งขึ้นมาหน้าฟีดเรา เราจะไม่เคยผ่านเลย กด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  กดให้ทุกคนเลย ถ้ามันขึ้นเด้งมาที่ฟีดเรานะ จะลงมาแล้ว เย็นๆค่ะ ฝนน่าจะทิ้งช่วงแล้วเนาะ สวัสดีนะคะ ใครเข้า แดงก็แดง เดี๋ยวมันก็เขียวได้ กิน มานั่งจิบกาแฟ <laughs> เอาเวลาหน่อย จะได้ไม่นี่ เอาเวลาหน่อย มันมีช่องติดแดง สวัสดีค่ะ คุณ คุณมนัส ของเรามันมีช่องติด พูดคุยไป เรื่อยๆ เอาเวลา มันติดแดงไปหนึ่งช่อง ไหนเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว โชคเราอาจจะมีมั่ง <laughs> เออ ผ่านก็ยังไม่ผ่าน ก็ยังติดทองแดง โอ้ย ตาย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  คนก็ยัง พูดคุยกันได้ค่ะ เมื่อวานเป็นไงกันบ้าง โชคดีกันไหมคะ คุณประคอง คุณมนัส แล้วก็คุณละพีนะคะ โอเคค่ะ กันคุยสนุกหนุก <laughs> สวัสดีละพี น่าจะสองเดือนเนาะ สองเดือนกว่าละ ยังไม่ถึงสองพัน ทุกคนค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ คนก็ครบ แต่แต่ตรง ตรงห้าพันนี่ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงสองพัน กันคุยสนุกหนุก สวัสดีละพี พูดคุยไป เรื่อยๆ เอาเวลา มันติดแดงไปหนึ่งช่อง สู้กันนะ ทำไปเรื่อยๆ สู้ๆกันทุกคนเลย ดีฝ่าเราอยู่เฉยๆ ปกติเราก็เล่นเฟซอยู่แล้ว แล้วก็ทำไป จะเข้าไปกดเลย มันจะโชว์ว่าไลฟ์สดตัวเล็กๆ เข้าไปปุ๊บ เราก็เข้าไปแวะ ให้กำลังใจนะคะ พอดูนิดๆหน่อยๆแล้วก็ขอ อ๋อ โอเค บ๊ายบาย <laughs> แล้วเจอกันใหม่นะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ต้นไม้เยอะเลย บอนก็ปลูก บอนก็ปลูกจะลงมาแล้ว เย็นๆค่ะ ฝนน่าจะทิ้งช่วงแล้วเนาะ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาหน่อย โอ้ยังไม่ผ่านก็ติดแดงซะแล้ว คุณประคอง